ผมไม่ได้อยากจะแบบเป็นผู้บริหารที่ใหญ่ที่สุดสิ่งที่ผมคาดหวังเองเลยก็คือผมสามารถเติบโตไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ผมสามารถสร้าง Impact ได้ อยู่ investment team นะครับเราอยากจะเอา passion ที่เรามีนะครับในเรื่องของการที่หาอะไรใหม่ๆเอาความรู้เหล่านั้นเอา passion ตรงนั้นของเราเนี่ยมาต่อยอดให้กับธนาคาร แบงก์มันมีเสน่ห์คือมันมีเม็ดเงินเยอะที่เอาไปทำอะไรได้เยอะเราอยากใช้ธนาคารเนี่ยเพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้นสร้างแบบโลกที่ดีขึ้นนะครับมีปรึกษากันในทีมว่าเราอยากจะตั้งเป็น Impact Fund ขึ้นมาก็คือเอาเงินของธนาคารเนี่ยแหละไปลงทุนในสตาร์ทอัพที่ทำเพื่อโลกใบนี้ เราเนี่ยอยู่ในทีมที่ทุกคนสามารถ feedback กันได้อันนั้นน่ะทำให้มันเกิด environment ที่เน้น productivity ผมว่าความสุขทุกๆวันที่มาทำงานนะครับทีมที่เหมือนเรามาเจอเพื่อนแต่เป็นเพื่อนที่แบบแคร์เรื่องเดียวกันนะแคร์ว่าแบบงานจะออกมาดีแล้วก็แบบ feedback กันได้เต็มที่คุยกันได้เต็มที่นอกเหนือจากงานก็แบบแคร์กันเรื่อง personal ด้วยว่าแบบคนนี้เป็นยังไงคนนี้กำลังจะแต่งงานหรอคนนี้กำลังเพิ่งมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แคร์กันเลเวลนั้นเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ที่นี่เราโตขึ้นทางด้านแบบ personal แล้วก็ professional ทุน KBank เนี่ยแคร์นะครับว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยหรือน้องๆที่จะมารับทุนเนี่ย สนใจเรื่องอะไร passion เรื่องอะไรนะครับอย่างพี่ๆทีมทุนเนี่ยดูแลน่ารักมากนะครับก่อนไปเรียนก็ให้ advice ระหว่างไปเรียนก็ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับตลอดจนกลับมาก็ยังมาช่วยเราเนี่ยทำ soul searching activity ว่าแบบเราเหมาะกับอะไรเรามีความสุขอยู่ในงานแบบไหนนะครับเรียนจบพี่ๆก็ยังมีมาถามต่อว่าแบบเจ้านายเป็นยังไงเจ้านายดีไหม happy กับการทำงานหรือเปล่าดูแล end to end มากนะครับ
KASIKORNthai บริการทุกระดับประทับใจ